สวัสดีค่ะ ผู้หญิงปั้นรถค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Civic Coupe นะคะคันเดิมแต่ว่าแน่ใครพอจำได้บ้างคลิปนี้อัพไว้เมื่อ 10 เดือนก่อนนะคะ วันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเตรียมส่งมอบนะคะคันนี้ทางลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการจองออนไลน์เข้ามาก่อนที่รถจะเสร็จด้วยซ้ำนะคะ มีเพิ่มเติมของแต่งต่างๆนะคะเราไปรับชมกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะชุดหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้า SIR นะคะ รับกับลิ้นหน้า SIR นะคะ ตัวหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้า left แล้วนะคะ ในส่วนล้อนะคะคันนี้เขาจะเป็นชุด ดุมล้อนะคะ5รูนะคะ ดุมล้อ EK9 นั่นเองนะคะ5รู114ค่ะล้อก็เป็น TE37 ตัวเดิมนะคะ แต่ว่าทำการทำสีใหม่ติดสติกเกอร์ใหม่นะคะ ขอบยางต่างๆรอบคันก็เบิกใหม่นะคะ นี่ค่ะ ขอบยางกระจกหน้านะคะ คิ้วรีดน้ำหลังคาสีคันนี้เราก็ทำใหม่ทั้งคันอยู่แล้วนะคะรถของเรา ที่ร้านทุกคันก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพโดยรวม อันนี้ลูกค้าสั่งแอดเพิ่มเนาะเพราะว่าตัวนี้ราคามันค่อนข้างสูงเนื่องจากต้องนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคูเป้เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาจะไม่มีนะ มีเฉพาะที่อเมริกานะ ราคานี้เลยค่อนข้างสูงตามเงินดอลลาร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเขาก็สั่งมาให้ทางเราติดตั้งเพิ่ม ความแท้ของปลอมอันนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีผลต่อการใช้งานค่ะ แต่ก็มีผลกับจำนวนเงินที่ต้องจ่ายนะคะ ขอบยางกระจกหลังเปลี่ยนใหม่นะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของภายในกันนะคะ ภายในคันนี้ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยได้สั่งแอดเพิ่มของแต่งหลายอย่างเลย นี่ค่ะ ที่มีเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็นที่เห็นได้ชัดเลยเห็นไหม ชุดเบาะ Escalo SRC นะคะ พร้อมรางพวงมาลัยโมโม่นะ เบาะเนี่ย ตัวนี้เวลาขึ้นลงมันจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะผู้ชายตัวใหญ่นี้บางทีปีกเนี่ยมันก็จะเขาเรียกอะไรล้มได้นะคะ นี่พวงมาลัยโมโม่นะคะ ไมค์ Type R ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หัวเกียร์ Type R เป็นไทเทเนียมนะ น้ำหนักมันจะไม่เหมือนกับหัวเกียร์ทั่วไป อันนี้ หัวเกียร์นะคะ อันนี้ลูกค้าก็สั่งวิทยุมาทางเราติดตั้งเพิ่มค่ะ ชุบ เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ อย่างที่แจ้งไปเนาะคันนี้เครื่องเรา overhaul ใหม่ทั้งตัวนะคะ ก็รับประกันให้1 ปีเต็มค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เนี่ยค่ะ อันไหนที่พอจะทำให้มันดูสภาพดีขึ้นได้เราก็ทำการปรับปรุงสภาพนะคะน็อตยึด เด็กยึดต่างๆก็ทำการชุบซิงค์เนาะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอันนี้มีเพิ่มเติมก็คือทางลูกค้าให้ทางเราเนี่ยส่งจูนขึ้น dyno เลยนะคะซึ่งมันก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะคะโดย tuner ระดับชื่อดังของประเทศเลยอะ่ะไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้กันอยู่ เนี่ยนะคะโดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับ การปั้นคันนี้นะคะ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะไม่ได้พูดนานรัว วันนี้ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ